สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน และท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้าน วันนี้พบกับครูเงาะในกิจกรรมภาษาไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะเด็กๆได้เรียนรู้สระในภาษาไทยมาหลายตัวแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูเงาะจะมาทบทวนเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆจะจำได้ไหม ว่าวันนี้ครูเงาะจะมาทบทวนสระอะไรนะคะ ลองฟังดูนะคะแล้วทายให้ถูกนะคะเด็กๆ เอเดินมาข้างหน้า สระอาเดินตามมาข้างหลัง ฟังจงฟังว่าสระนั้นคือสระอะไร เด็กๆจำได้ไหมคะ เอเดินมาข้างหน้า อาเดินตามมาข้างหลัง เอ อา เด็กๆคิดว่าเป็นสระอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ สระเอานั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้ครูเงาะจะมาทบทวนสระเอานั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำผสมสระเอากัน วันนี้ครูเงาะมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ แต่ในนิทานเรื่องนี้ จะมีคำผสมสระเอาหลายคำเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆฟังแล้ว อย่าลืมจำคำผสมสระเอามาตอบครูเงาะด้วยนะคะ เดี๋ยวครูเงาะจะถามเด็กๆนะ เอาละค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง เต่ากับเงา เต่าตัวหนึ่ง อาศัยอยู่บนภูเขา เช้าวันนี้ เต่ารู้สึกเหงา มันจึงเดินลงจากภูเขาไป เต่าเห็นเงาตัวเอง ก็ตกใจกลัว มันรีบไปยืน ที่ใต้ต้นสะเดา พอดีมีชาวนาเก็บน้ำเต้า ชาวนาเห็นเต่ายืนอยู่ใต้ต้นสะเดา ก็ดีใจ รีบจับเต่ากลับไปที่บ้าน เมื่อมาถึงบ้าน ชาวนาจะเอาเต่าใส่เตาเผาไฟ เจ้าหมาเห็น มันจึงแกล้งเห่า เพื่อช่วยให้เต่าหนีไป ชาวนารีบวางเต่าไว้บนเก้าอี้ แล้วไปดูหมาที่เห่า เจ้าเต่ารีบหนีกลับไปทางเก่า ที่ชาวนาพาเข้ามา แล้วมันก็ตั้งใจว่าจะไม่ลงมาจากภูเขาอีกเลย เมื่อชาวนากลับมาไม่เห็นเต่า ก็พูดว่าเรานี่โง่เขลา เต่าจึงหนีไป
นิทานสนุกไหมคะเด็กๆ นิทานเรื่องเต่ากับเงา ในนิทานเรื่องนี้มีคำผสมสระเอาหลายคำเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีคำว่าอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันพร้อมกันเลยค่ะ คำแรกค่ะเด็กๆ คำว่า เต่านะคะ เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันเลยค่ะ ตอเอาเตา เตาเอก เต่าค่ะเด็กๆ มาดูคำต่อไปนะคะ ว่าจะตรงกับใจของเด็กๆไหมเนาะคำว่า ภูเขาค่ะ มาอ่านสะกดคำพร้อมกันเลยนะคะ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขาค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ จะตรงกับใจของเด็กๆไหมเนาะ นั่นก็คือคำว่า เงาค่ะเด็กๆ มาอ่านสะกดคำพร้อมกันนะคะ งอเอาเงาค่ะ อันนี้คือคำที่อยู่ในนิทานเรื่องเต่ากับเงานะคะ มีคำผสมสระเอาหลายคำเลยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูเงาะจะมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมกับครูเงาะหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เกมในวันนี้มีชื่อว่า เติมให้สมบูรณ์นะคะ เด็กๆคะมาดูข้อที่1กันค่ะ ครูเงาะจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆดูนะคะ ภาพอะไรเอ่ยเด็กๆเห็นไหมคะ ใช่แล้วค่ะภาพภูเขานั่นเอง เขามีคำว่าพออูภูไว้ให้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องหาคำที่ต่อจากคำว่าภูมาเติมให้สมบูรณ์นะคะ คำไหนคะคำที่1คำที่2หรือคำที่3ภูอะไรคะใช่แล้วค่ะเด็กๆนั่นก็คือภูเขานั่นเองเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคำที่2นะคะคำว่าเขาขอเอาเขาค่ะเก่งมากเลยค่ะมาดูข้อ2กันนะคะเด็กๆเห็นรูปอะไรคะลูกสี่เหลี่ยมมีจุดแสดงจำนวนนั่นก็คือลูกเต๋านั่นเองค่ะเด็กๆเขามีคำว่าลออูกอลูกไว้ให้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆหาคำว่าเต๋าเลยนะคะมาดูหมายเลข1คำว่าอะไรคะใช่ไหมเอ่ยหรือหมายเลข2หรืออาจจะเป็นหมายเลข3ก็ได้ค่ะเด็กๆคิดว่าเป็นหมายเลขอะไรคะเก่งมากเลยค่ะใช่แล้วค่ะหมายเลข3นั่นเองอ่านว่าตอเอาเตาเตาจัตวาเต๋าค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเรามาดูข้อที่3กันนะคะเด็กๆเห็นไหมคะรูปอะไรเอ่ยที่คุณแม่เอาไว้รีดผ้าให้เรียบนั่นเองนั่นก็คือเตารีดนั่นเองค่ะเด็กๆเขามีคำว่ารีดมาให้แล้วแล้วคำว่าเตาอยู่ตรงไหนนะคำที่1ใช่ไหมคะคำที่2หรือว่าคำที่3เด็กๆตอบให้ครูเงาะฟังหน่อยสิคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือคำว่าเตา ตอเอาเตานั่นเอง คำที่ 1 นะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 4 กันนะคะ คำว่าอะไรคะ มีรูปรองเท้านั่นเอง เด็กๆดูสิคะ เขามีคำว่ารองไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ เอะ แล้วคำไหนนะที่อ่านว่าเท้า คำที่ 1 คำที่ 2 หรือว่าคำที่ 3 คะ ว่าไงนะคะเด็กๆ คำที่ 3 เก่งมากค่ะ ทอเอาเทา เทาโทเท้านั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ คำว่ารองเท้าค่ะ มาดูข้อสุดท้ายกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นภาพอะไรคะ ภาพหัวเข่านั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เขามีคำว่าหัวมาให้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาหาคำว่าเข่ากันค่ะ เอ คำที่ 1 ใช่ไหมคะ หรือคำที่ 2 หรือจะเป็นคำที่ 3 คะเด็กๆ ครูเงาะว่าเด็กๆต้องตอบถูกแน่ๆเลย ใช่แล้วค่ะ คำที่ 2 ค่ะ ขอเอาเขา เขาเอกเข่า รวมกันเป็นหัวเข่าค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ จำคำผสมสระเอาได้หลายคำเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านเยอะๆนะคะ และที่สำคัญต้องฝึกเขียนด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูการบ้านกันดีกว่าค่ะ มาดูการบ้านกันค่ะ ชื่อหนังสือพัฒนาภาษาไทยนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 30 คำสั่งให้นักเรียนเขียนคำตามแบบ แล้วหัดอ่านด้วยนะคะ เด็กๆดูนะคะ มีคำว่า ภูเขา เก้าอี้ รองเท้า กระเป๋า และถุงเท้าค่ะ ต่อไปหน้า 31 นะคะ เขียนคำตามแบบเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆ และฝึกอ่าน เด็กๆคะ หน้า 30 มีรูปภาพเด็กๆ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เด็กๆ ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งต่อไป วันนี้บ๊ายบายค่ะ